สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะคะ นานมากแล้วนะคะที่ได้ที่ไม่ได้ ทำคลิปลง YouTube นะคะ ก็ เอ่อ มาอัปเดตชีวิตกันหน่อยนะคะ ว่าช่วงนี้ทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วง holiday ที่เบลเยียมนะคะ สองเดือนเดือน กรกฎากับเดือนสิงหานะคะ ช่วงนี้ลูกๆก็อยู่บ้านนะคะ แล้วก็ ไปเที่ยว holiday กันที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็ประมาณ เกือบสองอาทิตย์นะคะ กลับมาบ้านก็ ไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ทำงานที่เก่า ทำอยู่ที่เดิม ก็สบายดีนะคะ สบายดีหมดทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ทำงานที่นี่มาสองปีแล้วนะคะ ครบสองปีพอดี ที่เก่าก็เจ็ดปีที่นี่ก็สองปีก็ทำงานพยาบาลที่เบลเยียมรวมทั้งหมดก็เก้าปีแล้วนะคะ ตบมือหน่อย <laughs> ไม่ใช่เก่งนะคะ แต่ว่า เอ่อความอดทนสูงมากนะคะ ก็ จากประสบการณ์ก็ก็เอาตัวรอดได้ตลอดนะคะ ก็ทำเรื่อยๆ แล้ว เออทำที่บ้านพักคนชราด้วย ก็เลยไม่ต้อง เอ่อเครียดอะไรมาก เพราะ จากที่เราทำงานมาเราก็รู้แล้วว่าระบบเขาเป็นยังไงนะคะ ก็ อันนี้ก็ มาอัปเดตนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้หางาน ที่ใหม่นะคะ หลังจากที่เคยไปสมัครไว้แล้วครั้งหนึ่ง แล้วเขาไม่ได้เรียกนะคะ เขาบอกว่าเขามี วิสัยทัศน์เราไม่ตรงกันอะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยไม่ได้หาที่ใหม่อีก เราก็ยังอยู่ที่เก่าอยู่นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ก็ยัง มีความสุขดี ก็ ช่วงนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ชีวิตก็แฮปปี้ดีค่ะ ก็ไปทำงานกลับมาเลี้ยงลูก เอ่อวันหยุดก็อยู่กับลูกทั้งวันนะคะ ก็ทำ วันหยุดก็ทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวทำ รีดผ้าซักผ้าล้างรถ ทำทุกอย่างนะคะทำทุกอย่าง ถ้าอยู่ที่เมืองไทยก็ เราคงจะไป เอ่อ car care นะคะ ไปที่ล้างรถเนาะแล้วก็อาจจะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดบ้านให้อะไรเงี้ย แต่ที่นี่เราทำเองหมดทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างประหยัดต้องประหยัดได้ประหยัด เอ่ออันไหนประหยัดได้เราก็ประหยัด ล้างรถเองแล้วก็ล้างแป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวก็เสร็จ แล้วก็ซักผ้ารีดผ้าวันหยุดเราก็ทำเอง กับข้าวก็ทำเองหมดทุกอย่างเลี้ยงลูกก็เลี้ยงเอง คือแบบ เหนื่อยไหม ก็ มันมีบางวันเหนื่อยบางวันไม่เหนื่อย <laughs> แล้วแต่แล้วแต่นะคะ ถ้าวันไหนที่เราไปทำงานมาแล้วเราก็มาเลี้ยงลูกเนี่ยมันก็จะมีเหนื่อยเหนื่อยบ้างแต่เราก็ เราก็ทำได้นะคะทำได้ เพราะปกติเมื่อก่อนอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย งานบ้านจะไม่ค่อย ไม่ค่อยทำเลยกับข้าวก็ไปซื้อไปซื้อ ข้างนอกเนาะซื้อข้างนอกเขามากินข้างในอะไรเงี้ย เราก็อยู่ห้องห้อง ห้องเช่า มันก็ไม่ใหญ่มากเราก็ทำอาทิตย์หนึ่งทำทีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อยู่กับน้องสาวน้องสาวก็ช่วยทำแต่ที่นี่เราต้องทำเองหมดทุกอย่างทุกทุกอย่าง งานงานงานสวนก็ให้แฟนทำไปนะคะ แล้วก็รถเขาเขาก็ล้างเองรถเราเราก็ล้างเอง ก็มีความสุขดีนะคะ อยู่เบลเยียมมา สิบเอ็ด ปีก็ ตอนแรกๆอาจจะ เครียดอาจจะเครียดอาจจะ เอ่อปรับตัวยาก ปรับตัวยากมากช่วงแรกๆนะคะ หลังจาก สาม ปีแล้วนะคะ เรารู้เรื่องภาษาเรารู้เรื่องเอ่อ เอ่อวัฒนธรรมของเขาที่นี่เราก็ปรับตัวได้แล้วก็อยู่ อยู่มาเรื่อยๆ จนตอนนี้ สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ แล้วก็ทำงาน พยาบาลมา เก้า ปีแล้ว ช่วงแรกๆก็เครียดเหมือนกันเครียด แต่หลังๆมาเรามีประสบการณ์เราจำได้เราเอ่อเรียนรู้เพิ่มอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ ก็อยู่ตัว คือไม่ได้เก่งนะคะ แต่ก็ เอาตัวรอดได้ ไปเรื่อยๆ <laughs> แล้วก็ ขึ้นเวรเช้าตลอดเลย ไม่เคยขึ้น ไม่เคยขึ้นดึกนะคะ ไม่เคยขึ้นเวรดึกเลย เคยตั้งแต่ทำงานมาเก้าปีเคยขึ้นแค่สองดึกแค่นั้นเอง นอกนั้นไม่เคยเลย เอ่อ ชีวิตทั่วไปก็ ตอนนี้เริ่มอายุเข้า สี่สิบหก แล้วนะคะ ย่าง สี่สิบหก สี่สิบห้า อยู่ตอนเนี้ย เริ่มหลงหลงลืมลืมนะคะ ใครเป็นบ้างเนาะ ก็ ลืมปิดกระจกรถบ้าง ลืม เอ่อ ลืมมือถือบ้าง ปิดกระจกรถนี่สองรอบแล้วอะช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ สองรอบแล้ว เปิดกระจกไว้ทั้งคืนเลยตอนเช้ามาถึงรู้เอา กระจกรถเปิดเอาไว้ แฟนก็เป็นเหมือนกัน แฟนก็ลืมเปิดประตูไอ้ garage อ่าชั้นใต้ดินเอาไว้ ลืมเอ่อปิดกระจกรถเหมือนกัน ฝนตก รถเปียกหมดเลย <sighs> พออายุเริ่มเริ่มเริ่มเยอะก็จะมีเรื่อง หลงหลงลืมลืมเข้ามาบ้างนะคะ แต่ก็ แต่ก็ยัง โอเคอยู่ ยังไม่ได้ไม่ใช่ไม่ยังไม่น่าจะเป็นอัลไซเมอร์ แต่ว่าเอมีคุณยายที่เป็นอัลไซเมอร์นะคะ เมื่อก่อนนี่เนาะเราก็ไม่รู้ว่า เอ่ออีกสิบปีเราจะเป็นยังไง <laughs> ตอนนี้ก็มาอัปเดต อัปเดตไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือ เอ่อลืมปิดกระจกรถ ลืมโทรศัพท์อะไรเงี้ย เดี๋ยวเผื่อสิบปีเรากลับมาดูคลิปเหมือนเดิมนะคะ เรากลับมาดูคลิปที่เราเคยทำว่าเราจะเป็นยังไงเนาะสิบปีผ่านไป ก็ ชีวิตทั่วไปก็ โอเคค่ะ ก็ เรื่อยๆเรื่อยๆ summer ไปแล้ว เอ่อเดี๋ยวเดือนหน้าโรงเรียนลูกก็เปิดก็จะเป็นแบบ routine อะเหมือนเหมือนทุกๆวันเป็น routine เหมือนเดิม แต่ก็ เออ เราไม่ได้อยู่บ้านทุกวันนะ เอ่ออยู่บ้านแค่ เดือนหนึ่งอยู่ เดือนหนึ่งอยู่บ้านสิบสองวัน ก็ ไปทำงานอีก สิบหก สิบแปดวัน ใช่ไหม สิบแปดวันก็โอเคก็ไม่เบื่อเท่าไหร่นะคะ ก็ชีวิตก็มีขึ้นขึ้นลงลงอะ่ะ มีแบบไปที่ทำงานก็เจอปัญหาหนึ่งอยู่บ้านก็เจออีกปัญหาหนึ่งมันก็ไม่ได้เรียบไปตลอดนะคะ มันก็ปนปนกันไป ก็ มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังแค่นี้นะคะ เดี๋ยว ถ้ายังไงเดี๋ยวจะเอา <laughs> คือพูดหลายครั้งแล้วแต่ไม่ได้ทำสักทีเกี่ยวกับเอ่อ เกี่ยวกับเรื่องพยาบาลนี่แหละค่ะ ก็ เคยพูดไว้หลายครั้งแล้วว่าจะเอ่อ โรงเรียนหาโรงเรียนที่ เป็น ของพยาบาลนะคะ โรงเรียนที่สำหรับคนที่จะไปเรียนพยาบาลอะเอจดไว้หมดแล้วแต่เอไม่มีเวลาคือจะว่าไม่มีเวลาก็ไม่ใช่แต่แบบ มันหาเวลาช่วงที่แบบอยู่คนเดียวเงียบๆไม่ค่อยได้นะคะ ช่วงนี้ปิดเทอมเนาะก็มีเวลานิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ คุยอัปเดตชีวิตให้เพื่อนๆฟัง ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ